เอาละครับตอนนี้ครับแมงทับพลูนะครับได้เอาไก่น้องดำนะฮะ ก็เอามาไว้ที่บ้านพี่พอลลี่นะครับ นี่นะฮะ ไปเราอยู่กกตูมกันแล้วนะฮะ ก็ผมมาเป็นเพื่อนด้วยนะ พอดีผมถ่ายคลิปอยู่ นะครับอยู่ตรงช่วงกะช่วงทางเนาะ แล้วพี่ต่อเขาก็บีบแต่เรียกนะผมก็เลย ขี่เข้ามาด้วยนะครับ อันนี้บ้านพี่พอลลี่นะครับ โอ้เห็นไก่แล้วนะฮะ ว้าว
แล้วก็จะปล่อยตรงนี้นะ
เดี๋ยวปล่อยตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะพี่ต่อดับเครื่องกันครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับว่าจะปล่อยตรงไหน
ไปในคอกนี้ดีกว่ามั้ง
ฮะ คอกไหน
อ่ะพี่ต่อ
ตรงนี้มีคอกหมูป่ะ
อันนั้นมันหมูนะพี่
เหรอ
อืมเนี่ยมีแต่คอกหมูนะ อุดอุด
ในคอกหมู
อุด อุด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  อืม
จะปล่อยตรงไหนอ่ะ
หมูตัวเบอเริ่มเลย
อ่าแมงน้ำพูลองเดินดูหน่อยที่ว่าเล้าไก่อยู่ตรงไหน
ไม่มันเป็นธรรมชาตินะแล้วเดี๋ยวก็เห็น
ตรงไหนล่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะปีนขึ้นต้นไม้อยู่แล้วนะ
เอายังไง
ปล่อยตรงนี้แหละ
ปล่อยธรรมชาติเหรอ
เออ ปล่อยแล้วนะ ไป
ไม่เอาข้าวเพิ่มมาให้เขากินบ้างล่ะ
ปล่อยแล้วนะ
ไม่เตรียมข้าวมาเหรอครับ
ไม่มี
เอ้าแล้ว
ฮะ
มากินอะไรมายัง
ก็
ไก่กินอะไรมายัง
ยัง ยังมันก็เดี๋ยวเคลียร์ตั้งช่างก็นั่นแหละกินน้ำนุ่มน้ำนะ
อืม
ไม่ได้ ช่างตั้มก็พี่วัลลี่เลยออกไปแล้วเมื่อกี้ไง
อ๋อเอาเอาอะไรอ่ะ
ก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็กลับไปก็ไปบอกแก
กลัวว่า
อ๋อ
ก็เอาไก่มาฝากไว้เลี้ยง
เอายังไงเนี่ย
ปล่อยไว้
น้องดำ
ในบ้าน
นี่ครับเอ่อแมงนาภูมั่นใจแค่ไหนเนี่ย
ใจ
แล้วแล้วหมาแล้วหมาพวกนี้ล่ะ
ตัวอื่นนะก็มีเหมือนกันน่ะนะเห็นไหมล่ะหมาไม่กัด
ไม่ใช่แล้วน้องหมาล่ะ
ฮะไม่กัดแบบนี้นะ
เออแน่แน่ใจนะ
อ่า
อ่าแมงน้ำพูมั่นใจว่าหมาของพี่พอลลี่จะไม่กัดไก่
อืม
น้องดำนะ
ไม่กัดไม่กัด
เอาแล้วแล้วอย่างนี้เราเอามาไว้ที่เนี่ยเราจะมาหาน้องดำไหมเนี่ย
โอ้ยไม่รู้เหมือนกัน
มาไหม ไม่รู้นะเอาให้คำตอบไม่ได้นะครับ
ก็ปล่อยเองนะ
เอาน้องดำ นะ ก็ที่นี่มันก็จะแบบอิสระนะครับ ก็เห็นว่าหมามันไม่กัดไก่นะนะครับก็ เขา
เฮ้ยมาที่นี่ไม่กัดไก่
ฮะ
ไม่กัด
วะ
ไม่ผมก็ไม่รู้นะครับ
คนชินกับไก่แล้ว
อ่า เอฟ ซี ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกัดหรือไม่กัดนะแต่ว่า อ่า ก็ยังดีกว่าอยู่ที่นู่นนะ นะครับยังดีกว่าอยู่ที่ป่ายางนะครับ
กลับก่อนนะ คุณห่วงไอ้เปรี้ยว
ได้ได้นะพี่ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
เดี๋ยวให้แมงนาภูกับผมก็ได้นะครับ
แม่ชมพูอย่าลืมซื้อขนมไปฝากด้วยนะ
นะซื้อขนมนะฮะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมจะไปถ่าย น้องดำก่อนนะครับ
อะไรก็ได้
ไปไหนแล้ว น้องดำเป็นยังไงบ้าง อืม ก๊ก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  อืม นี่นะครับ น้องดำนะฮะ อืม ชอบเลยใช่ไหมอ่านะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องดำปรับตัวก่อน นะครับ กับสถานที่ใหม่นะครับผม ก็ไก่เนาะ ถ้าเกิดว่าอยู่รวมกันน่ะนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็จะเจอเพื่อนเองแหละนะครับ เผลอๆก็จะเจอคู่ที่นี่แหละครับ เอฟ ซี เพราะว่าตัวผู้มันมีนะฮะ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงก็เจอคู่นะฮะ อ้าว นี่นะครับ นะ น้องดำนะฮะ น้องดำชะเง้อคอฮะ อืม น่าจะโอเคมั้งน้องดำใช่ไหม น่าจะโอเคนะครับ เอฟ ซี น้องดำบอกว่าเออที่นี่ก็น่าโอเคนะ อืม อืม จะข้ามเขตเหรอน้องดำ อยู่ตรงนี้แหละ อืม อยู่ตรงนี้แหละ อืม
ไม่ไปแล้วมันคุ้นเคยกับคนแล้วนะพี่
ทักทาย เอฟซี หน่อย ใช่ไหม
จับก็ได้แล้ว
อ่ะก็เข้าใจอยู่ แต่คราวนี้ก็ให้มันปรับตัวก่อน เพราะว่า มันก็เป็นที่ใหม่อะเนาะ นะครับ เอายังไง อยู่ตรงนี้แหละนะครับ จะไปไหนล่ะ อืม อยู่สวนยางไม่ปลอดภัยนะครับ <laughs> มาอยู่บ้านพี่พอลลี่นะฮะ เอา เอา เคลียร์ นะครับผม อืม เอา เข้าป่านะ อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องเข้าป่าหรอก เออ ยังไง เสียงไก่ เสียงไก่
เพื่อนเขามาเยอะ
อ่าเพื่อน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  เฮ้ย แมงน้ำพีน้องปูลอง ลองอุ้มไปตรงเพื่อนๆได้ ได้ไหมเนี่ย ให้มันปรับสภาพหน่อย ตรงไหนมีไก่ก็ปล่อยตรงนั้นอ่ะ นะ ลองดู ลองดู เผื่อ เผื่อน้องเขาจะเจอเพื่อน เออ จะได้มีเพื่อนไง ไป เออ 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 อ่ะ อืม
ชอบกับพี่คนที่ขับไว
ไป เดินไปข้างหน้าเลย ที่มีไก่อยู่ น้อง น้องไก่ก็จะได้เจอเพื่อนนะฮะ อ่ะ ไอ้ย่า มีกล้วยตานีด้วยครับ นี่ครับ ตานีอยู่นี่ครับ นะ โอ้โห อ่า เจอเพื่อนๆแล้ว เออ เออ ได้ไหม อ่ะ เราลองออกมา เดี๋ยวผมมาซุ่มดู อ่ะ เอฟ ซี ครับมีเพื่อนๆอยู่นะ นะครับมีเพื่อนๆอยู่นะครับผม เนี่ยมีเพื่อนๆเขาเขี่ยอยู่อะนะครับ
ครบแปดนาทีออกมาเลยนะ
ได้ครับผม นะฮะเอา น้องดำ นู่นเลยน้องดำนู่นเพื่อนๆอยู่นู่นทางไหนทางดำ ไปเดินไป นู่นครับ เอฟ ซี ครับ เพื่อนๆไก่อยู่ตรงนู้นนะฮะ นะครับลองเดินไป น้องดำก็ได้จิกกิน ยอดยงยอดหญ้าเนาะเพราะว่าสวนยางมันไม่ได้มีแบบนี้นะ มันมีแต่ใบไม้นะ เอฟ ซี นี่นะครับ ผมก็พาน้องดำเนี่ยนะครับ ได้ไปเจอกับเพื่อนๆนะฮะ นะครับหวังว่าน้องดำคงจะชอบนะ โอเคไหม นั่นๆเจอจิ้งจกเจออะไรนะฮะ เออนะครับเพลินนะไก่นะครับ พอมันเจอจิ้งจงจิ้งจกเนี่ยนะครับ มันก็จะเพลินนะฮะนี่นี่นี่ เจอไก่ด้วยกันเองนะฮะ อ่ะตัวผู้มันก็ทำหน้าที่เนาะ นะครับ ก็ไก่ตัวนี้เป็นไก่สาว เอฟ ซี นะ ถ้าเกิดว่าได้ตัวผู้ขึ้นทับเนี่ย มันจะไข่เลยนะเนี่ย คือ รุ่นนี้แหละนะครับกำลังไข่เลย นะครับ นี่นะฮะ รู้สึกน้องดำจะชอบมากเลยนะครับ กับธรรมชาติที่นี่นะนะครับนี่นี่ อ่าจิกนะครับจิกนะฮะ อ่า ก็ไก่อยู่เต็มนะ เอฟ ซี นะไก่อยู่เต็มเหมือนกันผมคิดว่าไก่มันน่าจะ ปรับสภาพได้ไม่ยากนะ นะครับ เนี่ยนะครับไก่พี่พอลลี่นะ นี่ไก่ไก่เจ้าตัวนู้นนะฮะเห็นไหมเห็นไหม อันนั้นเป็นตัวผู้นะ เอฟ ซี นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับนี่นี่นี่เห็นไหม นี่นะครับ นะฮะเดี๋ยวจะเจอเพื่อนๆฮะเออเผลอ เอ่อน้องดำเนี่ยได้เจอเนื้อคู่ที่นี่นะครับนะ เพราะว่าตัวผู้เยอะนะครับนี่ ตัวผู้ตัวผู้เยอะนะฮะ เออเดี๋ยวได้ออกลูกออกหลานที่นี่แหละนะครับที่กกตูมนี่แหละนะ เอฟ ซี นะ นี่นะครับ อือหือ อืม อืม น้องดำเป็นไงบ้าง โอเคเนาะ นะดูดูน่าจะชอบที่นี่นะ นะครับดูแล้วน่าจะชอบที่นี่นะครับ นี่นะน้องดำนะฮะ ก็มีตัวตัวผู้มาเนาะเดี๋ยวผมเปิดทางก่อนนะฮะ รู้สึกว่าตัวตัวผู้จะมาหานะฮะ อ่ะตัวผู้มารับแล้วนะครับ เอายังไงครับตัวผู้มาแล้วนะฮะตัวผู้มาแล้ว เอาแล้วเมื่อเจอกันครั้งแรกนะฮะ นะครับ สัญญาณได้บอกแล้วว่าอุ๊ยเธอเป็นใครนะนะครับ นะฮะผมก็จะมาจีบคุณนี่แหละครับนะฮะ เอาแล้วนะครับไก่น้องดำของแมงทับพลูเนี่ยโดนหนุ่มจีบแล้วครับ อ่า เจ้าก็ใช่ย่อยนะนะครับ อ่าไวไฟแล้วเกินพอหนุ่ม โอ้โหเห็นสาวไม่ได้เลยนะนะครับ นะฮะผมว่าเร็วๆนี้ลูกสาวแมงทับพลูเนี่ยนะครับได้ออกไข่แน่นอนนะ เอฟ ซี นะนี่นี่ น้องดำนะฮะเตรียมตัวเลยเด้อนะครับ ไก่มาสปาร์กันเร็วเด้อนะครับ อืม อ่ะ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับที่กล้าเข้ามาจีบน้องดำนะฮะ นี่นะครับอือหือรูปหล่อซะด้วย นะครับนี่ ถ้าถ้าถ้าขันโชว์ก็จะดีนะ อ่าจะขันโชว์ไหม ขอขอทีนึงขอหนึ่งซิงเกิลมา เอกเอกเอก ฮะ ไม่ติดเหลืองหรอกพ่อคุณเอ้ยเอกเอกเอกเร็วขันเร็ว เอกเอกเอก ตีปีก่อนพับพับพับเอกเอกเอก ขันไหม อืมอ้าปากนึกว่าจะขัน <laughs> อ่ะนึกว่าจะขันนะไม่ขันนะฮะ อ่ะนะครับไม่ขันใช่ไหมไม่เป็นไร นะครับไม่ขันก็ไม่เป็นไรเด้อ อ่ะน้องดำนะฮะ อ่ะเราส่งเจ้าทั้งเท่านี้นะเจ้าก็ปรับสภาพของเจ้าไป นะครับผมอืมคุยเขี่ยไป นะครับอ่ะแมงน้ำโพเป็นไงบ้างได้เห็นไก่ตัวเองอยู่กับเพื่อน
โอเคก็โอเคนะครับหมดห่วงหายห่วงเนี่ย
ๆฮะ <laughs> หายห่วง
มานะฮะ
หมดห่วงนะ
อ่าฮะ
เอ่อหลังจากนี้นะครับเราก็ ให้ไก่ น้องดำอยู่กับพี่พอลลี่เนาะ
อ่าฮะ
ก็เราก็จะได้หมดห่วงนะ
อ่าฮะ
แล้วจะมาหาบ้างไหม
มามีโอกาสนะ
ถ้ามาแล้วมีโอกาสเนาะ นะครับผม นะ เอฟ ซี ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะฮะ นะครับจะได้หายห่วงสักทีไก่จะได้ไม่ต้องมา ฆ่าชีวิตน้องดำนะให้น้องดำเนี่ยเขามีชีวิตอยู่กับ ไก่นะครับผมอ้าวน้องดำมันตามมาน่ะ
ตามไปแล้วนะไม่เป็นไร
อ่ามันยังติดคนอยู่เนาะ มันยังติดคนอยู่เอาไงเนี่ย
ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
เอาปล่อยไว้อย่างนี้เนาะ นะครับเอา สรุปมันตามใครเนี่ย
ไปละ
อ่ะนะครับ เอฟ ซี มีห่วงใช่ไหมเนี่ยนู่น อ่าตัวผู้ตัวนู้นตามมาแล้วตามกลิ่นมาแล้ว นะครับ ดูสิ ว่าเราจะกลับกันแล้วเนี่ยมันจะตามมาไหมโอ้โหตามว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันตามว่ะ เอายังไงวะน่ะ
เป็นไง
เอฟ ซี ครับมันตามนะฮะ เออมันตามเจ้าของเนี่ย อ้าวยังไงเนี่ย โอ้มันตามเจ้าของอะเนี่ย คือมันอยู่กับคนมันรู้ไปแล้วอะนะครับเนี่ยเนี่ย เห็นไหม มันก็อยู่ไม่ห่างไกลตัวเจ้าเลยนะฮะ ยังไงเนี่ย นะครับผม อ่ะ
ไป
ถึงถึงจะตามไงเราก็ต้องขี่รถไปอยู่ดีมันก็คงไม่วิ่งตามเหมือนหมาหรอกใช่ไหม
ใช่อ่า
คงไม่วิ่งตามเหมือนน้องน้องเปรี้ยวตามพี่อ่าพี่ต่อหรอก ไม่เจ้าเจ้าก็จับไก่เนี่ยโยนเข้าไปตกกับเพื่อนๆอ่ะแค่นั้นแหละแล้วก็ไปกัน
อืม
ไป โซโล่หน่อยไม่งั้นมันก็ตามนะ เอาลอง จับไก่แล้วก็โยนหาพวกพวกอ่ะ
มาแล้วโอเค
อ่ะโอเคเนาะ อ่ะ นะครับหวังว่าน้องหมาคงจะไม่พิศวาสนะจ๊ะ
มันย่ำหรอกไม่เป็นไร
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับแมงกะบี้ฟิล์มนะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ